เนี่ยกูไม่เคยเปิดมาทันเลยฝั่งเนี้ย เหนื่อยใจ อย่าเดินนะฝั่งนู้นนะกูจองประตูบานนั้นนะไอ้เหี้ยอย่ามายุ่ง เออกูจองบานนี้ไอ้เหี้ย บานนี้ด้วยบานนี้ไม่ต้องมายุ่งประตูของกู กูหวง
อยู่นี่งั้นเหรอ
ดีดีนั่นล่ะ
อยู่ตรงนั้นใช่ไหม ฉันเห็นแล้วนะ
เจ็บคอ นั่นเนี่ยแล้วนะคะนะคะ ไอ้เหี้ยห้องพิธีนั้นแม่งโคตรไอ้นี่เลยนี่หว่า ประตูพังยังวะเปิดแล้วโอเค อยากให้ปรับมาเก็ตบิงหน่อยเก็ตบิงมันบิงนิดเดียวกูบีบคออ้าพอดีมาพอดี แม่งเอ้ยสายสิญจน์อย่าทุเรศเลยฝัดขึ้นพอดี ปิดประตูไหมไม่ปิดด้วย กูไม่เห็นกูไม่เห็นเลยจ้ะกูไม่เห็นเลย เนียนมากเนียนมากๆเลยเนี่ยไปต้นแดดไปพี่ อ๋อ นี่ไงคิดว่ามึงวนแล้วมึงเฟี้ยวปะล่ะคิดว่าเฟี้ยวมึงก็มาไอ้หนุ่ม กูบอกแล้วคิดว่ามึงเฟี้ยวมึงก็มากูเนี่ย the nurse เก่าไอ้น้อง ใครเชี่ยอะไรหลังกูวะ ไปไหนวะ ตัวยาอยู่นี่ไอ้เฮ้ย ต้องเอาตายก่อนอะไม่งั้นไปหยิบยาได้ เฮ้ยลมไม่มี เฮ้ยเฮ้ยใครอะไรหุ่นกู ไอ้พวกดีเฮียพวกดีที่มึง ทำให้หุ่นมันพังยากขึ้นเลยถือว่ากูขอนะ หุ่นแม่งพังอย่างง่ายเลยเฮีย อ๋อ อ๋อ อ้าวมีคนพลาด เอา ขอบคุณนะแต่ละปัจจุบันนี้พอดี ไอ้ใครเฮียอะไรหุ่นกูอีกอะ โอ้กูไม่เห็นไอ้ผิน ไอ้พวกนี้คือแม่งจะมาปั่นกันอย่างเดียวใช่ไหมมันไม่ได้ปั่นสั่นเครื่องนะปั่นหัวกูนี่แหละไอ้สัตว์ โอ้ยเชี่ยตีไม่โดน โอ้แม่งหมดอีกเกตกูเนี่ย เอา มึงอะมานี่ไอ้สัตว์ไปไหน อ๋อ
มันครับ มันเจ็บนะเว้ย
มันเจ็บนะครับ ไม่มีมานพด้วยเหรอเกมเนี้ย ไม่กูถามดีกว่าไอตัวที่นี่ไปอยู่ในเกมอีกเหรอ อ๋อเมื่อกี้บิงติด แม่งพังหุ่นกูอีกไอ้สัตว์ นี่ไอ้ฝัดมาลามให้กูดูหน่อยดิเฮียเฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวมึงแน่ก็หักคอมึงเด็กละกันไอ้ฝัด <coughs> หุ่นยังไม่ได้เพชรที่อะไรเลยฝัดแม่งพังหมดแล้วเฮีย จริงๆฝั่งโน้นเลยเหรอ ไอ้ฝั่งนี้ก็มี ไอ้คนเรียนพิธีนี้ไปไหนแล้ววะอ๋อนี่ไง เกรดไม่พออีก ตีไงมองเพลินไปไหนไอ้ฝัด ไม่มีเกรดพุ่งอ่ะ แล้วเราจะปรับนะแบบเอ้ยถ้าไม่มีเกรดพุ่งให้มันเดินเร็วหน่อยนะอะไรเงี้ยพอไม่มีเกรดพุ่งแม่งเป็นตัวแบบตัวขยะไปเลยทำที่อะไรไม่ได้เลย อ้าว กระตันอ่ะ พี่มีกระตันครับน้อง สักคนหนึ่งมาดิ ไอพวกแก๊งทวิชาติเนี่ย ชิปไม่มีอีก โอ้ยมันขยันบ้างงุ่นกูจางเลยนะ วันนี้หุ่นกูก็ไม่มีเล่นอยู่แล้วเฮีย อ๋อ หุ่นกูซื้อมาแพงกูพูดกี่ไรเฮียเอ้ย อะไรอะไรอีกอะไรอีกไอ้บัตรแค่นี้จะหุ่นกูอีกเหรอ มานี่ที่บัตรเอ้ยจะไปเผาไปงั้นเฮ้ยหุ่นกูอีกอ่ะอ๋อ แล้วไงอ่ะมึงได้ตีเบิ้ลแล้วไงอ่ะ โอ้ยเชื่อไม่ทัน เฮ้ยตีไม่โดน <laughs> เพื่ออะไรล่ะข่าวทำไมน่ะ จ้ากูไม่ยิงโง่ๆร้อยมึงมาตบหลังกูหรอก โอ้ยเฮียโดนด้วยบัตรนี่มีโล่อะ เอ้าโดนด้วยเหรอ มึงอย่าซวยเลยมานพพูดจริง เอ้ยคิดไม่โดนด้วยบัตรนี่มันน่าจะมันบีบคอได้ดีกว่านี้แม่งบีบคอยากมากเลย มึงควยอะไรไอ้สัตว์ นี่ไงมันคิดว่าเฟี้ยวเหรอรอปิดยันเหรอไปปิดที่บ้านนู้น เกตก็ไม่ค่อยมีไอ้เหี้ย โอ้โหไม่มีกระสวดอะ ได้ปะตรงนั้นไม่ได้อีกเหรอ นี่ตรงนี้ได้ได้ พันนาได้วิ่งกับบาตีแม่งมิงห่านได้ ไม่มิงที่กีขวางได้ยังไปทุบสิ่งขวางได้สนุกดี พอไปทุบสิ่งขวางไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้เอ้ย
เฮ้ยสวยแล้ว
ใครไอ้เฮียอะไรกับหุ่นกูอีกอะกูพูดกี่แล้วหุ่นกูซื้อมาแพงไอ้พวกเฮียนี่ก็เป็นเฮียอะไรกับหุ่นกูเนี่ย อ๋อ ไปไหนไอ้สัตว์ มันทำเฮียอะไรหุ่นกูไว้ฮะ เดี๋ยวบิ๊กติดด้วยเหรอ
เฮ้ยสวยแล้ว
ตัวเฮียอะไรแบบไม่ตัวหรอกมานี่อยู่กูนี่มา พวกเฮียนี่เป็นอะไรกับหุ่นกูนักหนานะ ใช้ตรงนี้มั่งเลยผัดขี้เกียจลงละลงลึกละ มันไปไหนหมดโอ้โหมันได้อดีตให้กูได้เหี้ยโบ๊ะเลยแล้วกันไป ส่วนเสร็จพิธีเดียวเองยังไม่เจ็บ ไอ้เหี้ยอะไรหุ่นกูอีกอะ ฮะ แล้วมึงมาไหนกับหุ่นกูเนาะหุ่นกูไว้เฉยๆเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อ เห็นแหละแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์อดีตไปก่อนเรายังไม่ได้กดโลกก็ได้มันจะไม่สองพิธีอะ ส่วนสองพิธีแล้วค่อยว่ากัน ไปไหนฮะไปไหนเหี้ยเอ้ยใครดันกูวะกี้ขนาด ครัวอะไรมาแน่ เอา เมื่อกี้ไม่โดนเลยนะเฮีย โอ้ยเอ้ยจะไอ้นี่เข้าหุ่นก่อน เอาขอบคุณ ใครเฮียอะไรไอ้พิธีนี่หว่า หุ่นตรงนี้ก็ไปไหนกูว่าใช้หุ่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ไงมึงอยากกันรอผีมากๆตา สัตว์ไอ้พวกปัญญาอ่อน กูจบคนอยากเที่ยวกับผีก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับน้องๆอยู่ดีไม่ชอบไอ้เหี้ยอยากเปี้ยกับผีเปี้ยมากๆมึงก็ไปลองนรกแล้วกันนะไอ้ฝัด มีแต่คนรู้จักไม่ต้องกลัวหรอกนรกอ่ะ จะหาใครอยากหาเพื่อนไหมเดี๋ยวกูหาเพื่อนไปให้สักคนสองคน ไปไหนแล้ววะ พิธีได้เลย ไม่มีใครสวดหรอไม่มีสวดฝั่งนู้นดิแล้วสวดฝั่งนู้นเสร็จก็ดีเหมือนกันนะ เพราะถ้าไม่ดีมันเหลือแค่สองอันนะ มันอาจจะโซนยากแหละแต่ว่าแม่งไม่ยากมากหรอกว่านะ ไม่มีใครสวด ไม่หายาแน่ๆเลยว่ะผมว่าหาของหายาได้ตอนนี้มันไม่มีของไงแล้วมันเจ็บกับสามคนเลย น่าจะหายาอยู่ อยู่หลังบ้านแน่ๆเลยว่ะผมว่าโซนหลังบ้านอ่ะเพราะเป็นโซนที่ผมแทบไม่ได้เดินเลย วันนี้ก็ดูสามคนนะคอมเมนต์พูดคุยกันอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ เออไหนๆก็ได้แหละใช้ทุนตรงนี้หน่อยดิ หุ่นไหนหายวะ หุ่นเราพอเนาะ7 อัน นี่ไงนี่ไงมันก็สวดละ มันสวดเพอไหนล่ะ รู้จะบ้างว่าผีมาใกล้มึงแล้วไอ้เหี้ย อ๋ออย่าถีบกู อ้าวนัวมาใจตีสวน นี่ไงไม่ต้องหนีไปไหนมาโนบ เฟี้ยวเหรอไอ้บาดเปรี้ยวนักเหรอเหม็นเปรี้ยวมาแต่ไกลนะมึงอะไปอาบน้ำซะบ้างไอ้เหี้ย ทำพิธีก่อน ไล่เขาไปสวดพิธีนู้นดีกว่าเว้ย เอาจริงมันเหลือพิธีนู้นกับพิธีเนี้ยมันโซนง่ายกว่าก็ดีแต่ว่าไอ้เขาสวดตรงนู้นแหละตรงนี้มันเป็นทางน้ำไงเนี่ยเขาเล่นยากกว่าในน้ำอ่ะ ทะลุไปทะลุไป เออกูเห็นนะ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  สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนก็ตีผีไอ้ฝาดมาเนี่ย ไปไหน Where the fuck you going man ไปไหนวะ ไปไหนแล้ว <laughs> กูหลงอีกแล้ว กูทำเจอหายอีกแล้วไปไหนแล้วอ่ะ เนี่ยมันแทบไม่มีคนสวดเลยเว้ยคือมันโอ๊ยไม่เห็นแต่หิน คือมันสวดไม่ได้ฮะเกมนี้มันต้องหายาเว้ยคือถ้ามันไม่หายามันก็จะใจหา เอาต้องหาธีมเวอร์ชัน original ว่ะประเด็นก็คือไอ้ที่ธีม original มันไปไหนวะ หาไม่เจอทั้งเกมอ่ะ
ฟาดกันจังเลย
เพื่อน ฟาดจังเลย
ฟาดกลับบ้าง
เฮ้ยฟาดกลับบ้างว่ะ เฮ้ย สวัสดีวัยรุ่นโอ้ย ไปทางไหนไปทางไหนโอ้เดินออกแค่นี้เฮียถ้าเดินเข้านู่นกูจะได้ไปดักหุ่นเขาหน่อย เฮ้ยใครอะไรหุ่นกูอีกอะ แรมขยันน้อยสัตว์เตือนไม่พัดเลยเฮีย แล้วหุ่นตรงนี้หายไปแล้วไม่เป็นไร ไปป่ะไปป่ะไปป่ะ อ้าว มึงไอ้เชี่ยไอ้ก็ผิดไอ้อัดอะ ใครอะไรอีกอะ หุ่นกู กูพูดกี่รอบแล้วหุ่นกูซื้อมาแพงจากจีนนะแบบมึงนี่ก็เป็นเฮียอะไรกับหุ่นกูนั่นแหละโอ๊ย ไปไหนวะอ๋อข้างล่างเหรอ มุดอ๋อมุดโอ่ง โอ๊ยไม่มีวิ่ง มึงคิดว่ามึงที่ตรงนี้มึงเฟี้ยวใช่ปะ อยากจะเฟี้ยวกูบ้างใช่ไหมมานี่มา เฮ้ยรู้เหรอไอ้ฝัดรู้มากเหรอกูเกลียดจริงๆเด็กเซนดีอย่างมึงเนี่ยไอ้กูเพชร พี่ติดพี่ติดโอเค
ปวดแสบปวดร้อนไปหมดแล้ว
ปวดแสบปวดร้อนไปหมดแล้ว มาดิมา ตีไงกูรู้มึงต้องเดินสวนกู กูไม่โง่ให้มึงนั่งกระทืบเปลี่ยนเดียวนะไอ้ฝัด กูมีหัวเหมือนกันไอ้เหี้ยกูไม่ได้วิตัดผม ที่ไม่มีเหรอ ไปไหนวะ เออไปไหนแล้ววะ ไอ้นี่ตายหรือตูดกูวะเนี่ยปัตภาพอย่างงี้ทุเรศจริงๆ อ้าว มือ <laughs> อ้าว ฟาดคอไปนะพี่ คิดว่าขวาคนไม่เจอ เมื่อกี้เห็นติม วิชาปะไปไหนแล้ววะ พิธีมันอยู่ใกล้กันอ่ะสองเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวไปโซนพิธีแป๊บนึงเอาไปเก็บพิธีกัน เอ้ยยังมีคนสวดนี้โอเคพิธีมันใกล้กันฮะสองพิธีแล้วอีกทีเราเดินโซนก็ได้เอ้ยใครเฮียอะไรหุ่นกูอ่ะ อ๋อกูเห็นแล้วบัตรมาดิ กูมาหามึงแล้ว อยากเปรี้ยวกับหุ่นกูเหรอ อยากเปรี้ยวกับหุ่นกูเหรอไอ้บัตรมานี่มึงอะ ชุบตีมันอะเอ้า เอ้าตายห่าเอ้า <laughs> ทำไมตัวเป็นงั้นอะ เอ้า ก็คนชุบก่อนเลยมา อันแน่เห็นหุ่นกู กลัวกูว้าป่ะจ๊ะหรือวันนี้เดี๋ยวไปหา คนนึงก่อนไอ้นี่ไงนี่อยู่นี่พอดีเลยสวย มึงปาดสายสีหลายนัด มาเนี่ย เขารอกูอยู่เว้ย ไม่เป็นไรเพราะว่ากูบิงได้ โอ้กดล้มไม่ทันเต็มหน้ากูเลย โอ้นี่ผมไหนอะโอ้ผมนู้นอย่างเงี้ยไม่มีหุ่น เดี๋ยวได้ก่อนนะกูก่อน มาดิมา มึงไม่ได้ออกหรอกไอ้โอ่งที่เนี่ยไม่ต้องกลัว กูจะบีบคอมึงแน่สัตว์มาเนี่ยยังไม่ตายอีกเหรอ มึงยังไม่ตายอีกเหรอโอ้ ต้นตีจริงกูชอบว่ะ อีติมอยู่นู่นนี่ว่ะเอ้า โดดปะล่ะ โอ้โหแม่งลงล่าง เฮ้ยจะรู้ได้ด้วยเหรอไอ้เหี้ย ไปไหนแล้ววะอ๋อ อยู่ตีมข้างล่างตีมข้างล่างไอตีม original อยู่ล่าง มันจะได้จุกเด็กกับกูอะ มาเล่นมาดิมา เออออกไปก็ได้อะไรเหี้ย เฮ้ยกูมีอาตานในบัตร โอ้ยกระจายกลัวสองรอบเว้ย เอ้ยกวกอีกรอบหนึ่งด้วยกลัวอะไรอ่ะคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอไอ้หนุ่มแตก อีกหนึ่ง นี่ไงคนไทยอยู่นี่พอดีเลย มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน เดี๋ยวใกล้พิธีอีกเหรอ โอ้ยเฮ้ยแม่งไม่มีบิงไอ้บัตร เอ้ามึงปาแล้วเหรอมึงตายกลัวมึงตายเรียบร้อย
Easy you know.
บอกแล้วอย่ามาเฟี้ยวกับกูกูไม่ชอบไอ้สัตว์ เรียบร้อย
Duh.